อีกหนึ่งอย่างนะที่ควรจะแบ่งเวลาซ้อมบ้างในบางครั้งนะครับสำหรับเวลาที่เราอยู่ในสนามไดร์เขาเรียกว่าลูกแก้ไข หรือลูกที่บางครั้งเราเข้าไปอยู่ในป่า ต้องไปตีลูกพุ่งต่ำลอดต้นไม้นะพวกนี้ถ้าเราทำได้ save สกอร์ได้เยอะ เพราะเราจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยโปรหลาย ๆ ท่านเองก็มีตีเข้าป่า ก็มีตีเข้าไปต้องแก้ไข แต่สิ่งที่แตกต่างกับนักกอล์ฟสมัครเล่นมาก ๆ เลยก็คือลูกแก้ไข เขาสามารถเคาะออกมาได้เล่นต่อได้ แต่ว่านักกอล์ฟสมัครเล่นเล่นลูกพุ่งต่ำไม่เป็นเลือกเหล็กไม่ถูก บางทีก็เลยไปตีชนต้นไม้ก็แก๊กก็แก๊กอยู่ในนั้น ดังนั้นวันนี้จะมาแนะนำง่าย ๆ เหล็กคือให้เลือกเหล็กห้าแล้วกัน เราต้องการลูกพุ่งลอดต้นไม้นะฮะลูกพุ่งลอดต้นไม้ โดยระยะไหวจะยังไม่ได้โฟกัสมากนะ ขอให้มันพุ่งกลับไปอยู่กลางแฟร์เวย์ก่อนไปอยู่ในพื้นที่ที่เราเล่นต่อได้ก่อน สิ่งที่เราจะทำเลยคือหนึ่งตำแหน่งลูกกอล์ฟหวายจะค่อนมาทางเท้าขวา เหล็กห้านะ สมมุติอยากจะเคาะแค่สักหนึ่งร้อยหลา เหล็กห้าลูกกอล์ฟค่อนมาทางเท้าขวา ตำแหน่งมืออยู่ด้านในของหน้าขาซ้ายเหมือนเดิม ดังนั้นสิ่งที่คุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่าองศามันถูกลดมือมันอยู่ด้านหน้าลูกกอล์ฟเยอะแบบนี้ เราจะได้ลูกพุ่งนะครับ คราวนี้สวิงที่เราใช้เราก็คิดง่ายๆ เป็นครึ่งวงสวิงของเรา ครึ่งวงสวิงแล้วไม่ต้องไปพยายามงัดลูกกอล์ฟขึ้นอย่างนี้นะ เพราะว่าเราต้องการลูกพุ่งนะครับ แค่นี้เองลองดูเหล็กห้าเหล็กที่เราเลือกลูกกอล์ฟค่อนมาทางเท้าขวา มือนำหน้าอยู่หน้าขาซ้ายด้านในนะครับ แล้วใช้ครึ่งวงสวิงโดยที่จะจบต่ำๆแค่นี้ ไม่ต้องงัดหัวเหล็กขึ้นไปด้านบนแบบนี้นะ เดี๋ยวลูกกอล์ฟมันโด่งขึ้นข้างบนแล้วไปชนต้นไม้ชนกิ่งไม้อ่ะลองดูนะ เออ แค่นี้ให้ลูกกอล์ฟมันออกไปก่อนแล้วไปเล่นในลูกต่อไปได้ก่อนนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน รอติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ